สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าพิมพ์ชวนทำชวนเที่ยวนะเจ้า วันนี้ป้าพิมพ์ออกไปกาด ก็เลยซื้อผลไม้มาเยอะแยะเลยนะเจ้า ก็กึ๊ดเอาไว้